สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bas Healthy Channel นะครับ ช่องสุขภาพและความงามนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบาสนะครับ ในการทำคลิปความรู้ด้านสุขภาพมาฝากทุกคนตลอดไปนะครับผม วันนี้เหมือนเดิมนะครับวันบาสมีเคล็ดลับสุขภาพนะครับ มาฝากนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบกินอาหารรสจัดนะครับ ตัวบาสเองก็เช่นกันนะครับ เป็นคนที่ชอบกินอาหารรสจัดไม่ว่าจะเป็นยำหรือแกงหรือว่า ของกินไทยๆเราเนี่ยคือจะมีรสจัดมาตั้งแต่อดีตอยู่แล้วนะครับ วันนี้บาสจะมาฝากนะครับ คุณประโยชน์ของพริกนะครับ ซึ่งมากมายเหลือเกินนะครับ คนไทยเราเนี่ยจะติดกับการกินอาหารรสจัดอยู่แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายถึงสรรพคุณของพริกนะครับ พริกเราไม่ว่าจะเป็นพริกชี้ฟ้า หรือพริกขี้หนูสด หรือพริกขี้หนูสวนต่างๆ ที่เราใช้กินพริกไทยต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันทั้งสิ้นนะครับ คุณประโยชน์ของพริกเนี่ยมีสรรพคุณก็คือพริกมีวิตามินซีนะครับที่สูงมากนะครับ เป็นแหล่งของกรดที่เป็นสารอาหารที่ช่วย ขยายเส้นเลือด โลหิตในลำไส้นะครับผม และกระเพาะอาหารเพื่อให้ให้ทำการดูดซึมอาหารได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ร่างกายเนี่ยขับถ่ายของเสียและนำธาตุอาหารไปยังเนื้อเยื่อของร่างกายได้มากขึ้นสำหรับพริกขี้หนูและพริกชี้ฟ้าของไทยนะครับ มีปริมาณวิตามินซี แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ ถึง เก้าสิบ มิลลิกรัมนะครับผม นอกจากนี้พริกยังมีสารเบต้าแคโรทีนและวิตามิน เอ ที่สูงมากๆเลยครับผม ประโยชน์ของพริกมากมายเหลือเกินนะครับผมสำหรับใครที่ชอบกินอาหารรสจัดเนี่ยก็คือ กินต่อไปเลยนะครับ ส่วนบาสเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบรสจัดอยู่แล้วนะครับ ประโยชน์ของพริกอันดับแรกเลยก็คือพริกเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ช่วยชะลอวัยนั่นเอง เป็นหนึ่งในอาหารสุขภาพนะครับผม ช่วยให้อารมณ์ดีทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างสาร แห่งความสุข ปกติสารแห่งความสุขจะเกิดจากการออกกำลังกายในเวลาที่ถูกต้องแล้วก็ถูกต้องตามหลักของการออกกำลังกายจะทำให้เรามีสารแห่งความสุขนะครับ ซึ่งการกินพริกเยอะๆเนี่ยก็ช่วยในการสร้างสารแห่งความสุขได้เช่นเดียวกันนะครับผม ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง มีวิตามินซีสูงช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในร่างกายนะครับสำหรับคนที่ใส่ใจเรื่องความงามเนี่ยอันนี้ก็พริกก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับผม ช่วยในการบำรุงและรักษาสายตานะครับ เนื่องจากในพริกมีวิตามิน เอ จะช่วยให้บำรุงสายตานั่นเองนะครับ ช่วยในการบำรุงและกระตุ้นให้เราเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นทำให้เรามีความอยากอาหารมากขึ้นนั่นเองนะครับ สารในพริกก็คือมีสารแคปไซซินช่วยในให้เกิดอาการตื่นตัวของร่างกายทำให้เรามีความตื่นตัวนะครับ แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ช่วยเราสดชื่นนะครับ ช่วยในการดีท็อกร่างกายแน่นอนนะครับ พริกเนี่ยเรากินเข้าไปเนี่ยมันช่วยให้เราดีท็อกทำให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ พริกช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดลดน้ำมูกและลดเสมหะนั่นเองครับ อันนี้บาสชอบมากเพราะบาสเป็นคนที่เป็นไซนัสอยู่แล้วด้วยนะครับ ออกกำลังกายบ่อยๆด้วย ช่วยบรรเทาอาการไอนะครับ ช่วยลดสารที่มากีดขวางระบบทางเดินหายใจนะครับ อันเนื่องมาจากการเป็นไข้หวัดไซนัสและภูมิแพ้นั่นเองครับ พริกช่วยรักษาโรคลักกระปิดลักกระเปิดหรือโรคหรือโรคที่เลือดออกตามไรฟันนะครับผม ช่วยให้หายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง และความเผ็ดของพริกมีส่วนช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะครับ ช่วยลดปริมาณสารคอเลสเตอรอลในร่างกาย ทำให้ปริมาณของไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดลดลงนะครับ ช่วยลดการอุดตันของเส้นเลือด เส้นเลือดสมองอุดตันนะครับ ช่วยป้องกันเส้นเลือดสมองอุดตันนะครับ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ช่วยลดความดันโลหิตนะครับ เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตด้วยนะครับ ช่วยเสริมสร้างผนังหลอดเลือดให้แข็งแรง ช่วยเพิ่มการยึดตัวของผนังของหลอดเลือดนะครับ ช่วยขยายเส้นโลหิตในลำไส้และกระเพาะอาหารเพื่อการดูดซึมอาหารที่ดียิ่งขึ้นนะครับ มีสารที่ช่วยฆ่าแบคทีเรียในกระเพาะอาหารด้วย พริกช่วยให้ร่างกายขับถ่ายของเสีย และนำธาตุไปยังเนื้อเยื่อในร่างกายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ พริกช่วยบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อย ขับแก๊สในกระเพาะอาหารด้วย มีส่วนช่วยในการขับปัสสาวะด้วยนะครับผม ช่วยป้องกันการติดเชื้อต่างๆในบริเวณจมูกลำคอปอด เยื่อบุผนังช่องปากนะครับ ช่วยไม่ให้เมือกเสียต่างๆมาจับตัวกันภายในส่วนต่างๆของร่างกาย สรรพคุณของพริกก็คือช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดต่างๆ เช่นอาการปวดฟัน เจ็บคอ การอักเสบของผิวหนังนะครับ การปวดของศีรษะ การปวดเส้นเอ็น โรคเกาต์ โรคต่ออักเสบนั่นเองนะครับ ช่วยกระตุ้นไม่ให้อยากให้ช่วยกระตุ้นนะครับ พูดผิด ช่วยกระตุ้นให้อยากอาหารมากขึ้น ทำให้เราสามารถเจริญอาหารนั่นเองนะครับ สำหรับคนลดความอ้วนก็ก็ลำบากใจข้อนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ใช้ในการประกอบอาหารและปรุงแต่งอาหารมายาวนานนะครับ แปรรูปพริกสามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ เช่นพริกแห้ง พริกทอดกรอบ พริกป่น ซอสพริก เครื่องแกง น้ำพริกแกงต่างๆ และก็ยาผลิตภัณฑ์ของยารักษาโรคนะครับ เป็นอาวุธได้ด้วยนะครับ สร้างสเปรย์พริกไทยในการป้องกันตัวนั่นเองนะครับผม ในทางการแพทย์นั่นเอง และในทางการแพทย์จีนเนี่ยนำสารของพริกเนี่ยมาใช้เป็นบำรุงร่างกายได้ด้วย ในด้านการแพทย์ก็สามารถสกัดเอาสารในพริกเนี่ยนับนะครับผมเป็นสารแคปไซซินมาสกัดเป็นเจลนะครับ ในการนวดเพื่อลดเซลลูไลท์ในการในทางการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะครับผม โอ้โห ประโยชน์ของพริกเนี่ยมากมายเหลือเกินนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ทานพริกกันนะครับผมเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ออกกำลังกายด้วยนะครับผม ส่วนท้ายคลิปอย่าลืมเปลี่ยนอย่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับผมเดี๋ยวทางท้ายคลิปเนี่ยผมมีรีวิวขนมพริก ทอดกรอบจากน้องๆทางบ้านนะครับผมให้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสันนิการมาศโอสถ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุรารินยูโซะค่ะ
วันนี้พวกเราจะมารีวิวขนมพริกทอด
อืมขนมพริกทอดนะครับ สั่งมาจากไหนเอ่ย Lazada ไหม
ใช่
อ่า เอ้า มีรสอะไรบ้างครับ
มีรสต้มย
รสต้มยำรสบาร์บีคิวรสปลาหมึกย่าง แล้วก็
ำแล้วก็รสวุ้นแซ่บ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองรสอะไรกันดี
รสต้มยำ
โอเคแกะเลยครับ
แล้ว
เอา
แล้วก็เราจะมาลองรสต้มยำนะคะ
เดี๋ยวมีกินด้วยมาม่าด้วยนะคะ
กินกับอะไรกับถึงอร่อย
มาม่า
มาม่า
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
ค่ะ เอาเผ็ดๆก็มีผงด้วยอร่อย
กินมาม่า
เรามากินด้วยมาม่ากันค่ะแล้วค่ะ
น้ำจี น้ำน้ำพี่ น้ำ น้ำ น้ำ
ใส่ไฟ ฮะ
อร่อยไหมครับ
เออไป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 เอาน้ำมาเอาเอามา
อร่อยอร่อย
เผ็ดหรือว่ายังไง
เออไปเอาน้ำมา เออเดี๋ยวจะเอาน้ำให้มาตรงนี้เดี๋ยวเอาน้ำมา
ย้อยนอกไปตักในทุ่งลูกไปตักในทุ่งให้แม่ที่แม่
เอา bye bye เร็ว bye bye
ไม่เป็นไร
ว้าว ขอบคุณน้องซาเนียและน้องโสฮารินมากๆนะครับผมสำหรับการรีวิวขนมพริกทอดนะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งทางเลือกนะครับผมในการทานพริกสำหรับคนที่ไม่ชอบทานพริกแบบเผ็ดเกินไปนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับผมเป็นพริกทอดนะครับ ได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้นะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคุณประโยชน์นะครับผมของพริก มากมายเหลือเกินนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์และรบกวนกดติดตามให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบาสนะครับผมในการทำคลิปความรู้สุขภาพใหม่ๆนะครับผมมาฝากสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย